Sous le ciel de Paris, je cherche encore ton nom.
บทเรียนในวันนี้นะคะ ก็จะมาพาทุกคนเนี่ยไปสร้างเกมกันต่อนะคะ โดยเกมในวันนี้เนี่ยก็คือ Cat Flying นั่นเองนะคะ มันก็จะมีความคล้ายๆกับเกมพวกพวกเกม Flappy Bird นะคะ โดยวันนี้เนี่ยเราจะใช้เซ็นเซอร์ทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะคะ ก็คือ Touch Sensor เนาะ แล้วก็มีตัว Twist Sensor หรือว่าเซ็นเซอร์ที่ใช้ในการวัดความเอียงนั่นเองนะคะ และสิ่งแรกที่เราจะทำกันเลยเนี่ยก็คือว่าเราเนี่ยจะมาสร้างตัวละครกันก่อนนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะคะ ก็คือมี Cat Flying หนึ่ง หนึ่ง ตัว แล้วก็มีหัวใจอีกหนึ่งดวงนะคะ โดยเป้าหมายของเราในวันนี้เนี่ยก็คือว่าจะให้แมวเนี่ยบินขึ้นไปเก็บหัวใจให้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนสคริปต์กันเลยดีกว่านะ เราจะมาเริ่มต้นที่แมวกันก่อนนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เลือกวิธีการรันโปรแกรมนะ จาก command event นะคะ แล้วก็ใส่ loop forever แล้วก็ตามด้วย command if else นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ตัว touch sensor นะคะ เป็นตัวที่ใช้ในการพิจารณาให้กับตัวละครว่ามันมีการสัมผัสอยู่หรือไม่นะคะ และตัว touch sensor เนี่ยมันก็จะเชื่อมต่ออยู่กับตัว จี พี ไอ โอ พินที่ สิบเจ็ด นะคะ ดังนั้นเวลาที่เราจะเอามาใช้อ่ะ เราก็จะต้องเปลี่ยน จี พี ไอ โอ จี พี ไอ โอ เนี่ยให้เป็น สิบเจ็ด เนาะ ทีนี้เราก็เลยจะมาใช้ command if จี พี ไอ โอ สิบเจ็ด นะคะ is high แล้วก็จะให้แมวเนี่ยมันบินขึ้นไปข้างบนนะคะ เมื่อเรากดที่ตัว touch sensor นั่นเอง พร้อมกับเปลี่ยนรูปร่างนะคะ ให้ไปเป็นรูปร่างที่ชื่อว่า cat flying B ด้วยนะคะ และในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะใช้ตัว command change y by สิบ นะคะ เพื่อให้แมวเนี่ยมันสามารถบินขึ้นไปข้างบนได้นะคะ ในระยะ สิบ เนาะ ทีเนี้ยมันก็จะเหลือเงื่อนไข else อีกเงื่อนไขหนึ่งนะคะ ที่ว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ใส่พวกการกระทำให้มันใช่ไหม เราก็เลยจะมาใส่กันนะคะ โดยจะให้แมวเนี่ยมันกลับคืนสู่รูปร่างตัว original นะคะ หรือว่าตัว cat flying A นะคะ แค่นั้นยังไม่พอนะคะ เราเราก็จะให้มันเนี่ยบินต่ำลงไปด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยแมวของเรามันก็เคลื่อนที่ได้แค่ขึ้นกับลงใช่ไหมคะ เราก็เลยจะมาเพิ่มการเคลื่อนที่ในระยะในแนวราบให้มันก็คือซ้ายกับขวา โดยเราจะสร้างสคริปต์เนี่ยขึ้นมาอีกอันพร้อมกับใส่ event command เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือวิธีการรันโปรแกรมนะเนาะ แล้วก็เราเนี่ยจะมาตั้งค่าตำแหน่งเริ่มต้นให้มันด้วยนะคะ โดยใช้บล็อกที่ชื่อว่า go to x y นะคะ ค่า ค่า x เนี่ยเราก็จะให้เป็น สิบสาม นะคะ ส่วน y เนี่ยก็จะเป็น ศูนย์ซะ จากนั้นเนี่ยก็จะมาใส่ loop forever ให้กับมัน แล้วก็ตามด้วย command if else เหมือนเดิมนะคะ เพื่อให้โปรแกรมนี้เนี่ยมันสามารถทำงานได้ตลอดเวลาเลย ต่อไปเนี่ยเราก็จะใช้ตัว tilt sensor นะคะ เพื่อมาเป็นตัวพิจารณาให้กับแมวนะคะ โดยจะดูว่าตอนนั้นเนี่ยตัวเซนเซอร์ตัวนี้เนี่ยมันเอียงแล้วหรือยังนะคะ ตัว tilt sensor เนี่ยมันจะเชื่อมอยู่กับตัว จี พี จี พี ไอ โอ ที่ ยี่สิบสอง นะคะของ Raspberry Pi เราก็จะมาเรียกใช้งานโดยใช้ command if G P I O is high นะคะ จี พี ไอ จี พี ไอ โอ เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเป็น ยี่สิบสอง นะคะ และสำหรับการกระทำในเงื่อนไขนี้ก็คือว่าเราเนี่ยจะให้แมวของเราเนี่ยเปลี่ยนรูปร่างไปเป็น cat flying A นะคะ เมื่อเราเอียงตัว CrowPi เนี่ยไปทางซ้ายมือ จากนั้นเนี่ยก็จะให้แมวเนี่ยเคลื่อนที่ไปทางซ้ายด้วยเหมือนกันนะคะ โดยใช้ตัว command ที่ชื่อว่า point direction แล้วก็เราก็จะปรับนะคะเลขอะให้เป็นลบเก้าสิบ พร้อมกับเราจะมาเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้มันด้วยนะคะ โดยใช้คำสั่ง move ten step นะคะ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดว่าใครชอบเร็วก็สามารถใส่เพิ่มได้เลยนะคะ หรือว่า เอ๊ะ มันเร็วไป เราก็อยากอยากให้มันช้าเนี่ยก็สามารถใส่เลขที่น้อยกว่านี้ก็ได้เหมือนกัน ทีเนี้ยเราจะเหลือเงื่อนไข else ใช่ไหม เราก็จะมาเปลี่ยนรูปร่างนะคะ เป็น cat flying B นะคะ พร้อมกับให้แมวเนี่ยมันบินไปทางขวามือนะคะ ทีเนี้ยเราก็จะมาตั้งตั้งค่าความเร็วเหมือนกับตัวโค้ดก่อนหน้านี้เลยนะคะ ซึ่งเอาจริงอ่ะเราสามารถ copy โค้ดก่อนหน้านี้มาได้เลย แต่ว่าเราก็แค่มาเปลี่ยนตัวรูปร่างของแมวเนี่ยให้เป็น cat flying B นะคะ แล้วก็แล้วก็ตัว direction เนี่ยเราก็จะเซตมันไปที่บวก เก้าสิบ นะคะ เดี๋ยวต่อไปอ่ะเราจะมาเขียนโปรแกรมให้กับหัวใจกันนะคะ โดยเราจะเลือกวิธีการรันโปรแกรมเหมือนเดิมเลย ก็คือว่าเลือกที่ command event นะคะ พร้อมกับสร้างตัวแปรที่มีชื่อว่า number ขึ้นมานะ เพื่อให้เป็นเงื่อนไขในการเปลี่ยนแปลง direction นะคะ โดยค่าเริ่มต้นเนี่ยมันก็จะมีค่าเป็น ศูนย์นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะตั้งค่าขนาดของหัวใจเนี่ยให้มีขนาดเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แล้วก็ใส่ loop forever ให้กับหัวใจเพื่อที่จะให้มันทำงานตลอดเวลา จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาใช้ตัว command repeat until นะคะ เพื่อ จบ loop เมื่อเงื่อนไขในเนี้ยมันเป็นจริง และเงื่อนไขที่เราจะใช้เนี่ยก็คือว่า touching cat flying นะคะ เอาง่ายๆก็คือเมื่อแมวเนี่ยมันสัมผัสกับหัวใจได้แล้ว loop loop เนี้ยเนี่ยมันก็จะหยุดทำงานไปเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาตั้งค่าตัว number ให้มีค่าเป็น ศูนย์ และให้ direction เนี่ยมันสุ่มไปเรื่อยๆเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาใช้ command repeat until นะคะ เพื่อให้หัวใจเนี่ยมันบินไปตาม direction ที่เราตั้งค่าไว้ก่อนหน้านี้นะคะ และทีเนี้ยเราก็จะมาสร้างตัว condition ให้กับมัน โดยการใช้ตัว command touching cat flying or number เท่ากับ สิบ นะคะ เพื่อให้มันวนไปเรื่อยๆเลยจนกระทั่ง loop เนี้ยมันเป็นจริง จากนั้นเนี่ยเราก็จะให้หัวใจเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่เท่ากับ สิบ นะคะ แล้วก็มาใช้ command change number by หนึ่ง พร้อมกับให้มัน bounce นะคะ หรือว่ากระเด็นกลับมาเมื่อมีการสัมผัส เมื่อมีการสัมผัสกับขอบของ stage นะคะ และสุดท้ายเนี่ยเราก็จะมาซ่อนหัวใจเอาไว้ที่นอก loop นะคะ พร้อมกับใส่ delay ไปอีก สาม วินาทีนะคะ
Sous le ciel de Paris, je cherche encore ton nom. Primé par les peurs, je guette depuis des heures. Je pense pas si loin de toi, je suis pas si loin de toi, tu sais. Pas si loin de toi, je suis pas si loin de toi, tu sais.